ไหนเขาดูข้าวอัดเวียเลย นี่ทุกคน ข้าวอัดเหยื่อ นี่ครับ เขาหุงยังไงอ่ะ เขาหุงธรรมดาเลยวะ หุงแล้วก็อัดเหรอ
หุงแก๊สแล้วก็ พอมันสุกสักพักเราเอามา
อัดให้มันแน่นใช่ไหมหาถ้วยหาฝาแล้วอัดให้แน่น
ให้มันแน่น กดไปไม่ต้องแน่นมากแน่นมากมันไม่แตก
มัน อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเนี่ย
นี่ไอ้ก้อนนี้ก้อนนั้นมันขอบ
นี่ไง นี่ครับรูปร่างหน้าตา ข้าวอัดข้าวตกปลาสวายกันนะ ลองดู ร้อยมาลัยเลยนะใช่ไหม
ใช่ร้อยเบ็ดเดียว
อ๋อ ผมก็ไม่เคยตกมานะ ถามเหยื่อสายแม่น้ำ ส่วนมากจะไปลงเขื่อน
แต่ไม่รู้จะได้วะนะครับ <laughs> อย่าคาดหวังอะไรมากเพราะปลามันอื้อเหลือเกินพักนี้
เขาก็บอกอยู่ว่าช่วงนี้มันไม่เข้า